สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายท่านแน่เล่าน้ำครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้สิมานำเสนอเมนูไข่ยัดไส้ครับผม เอามาเบิ่งส่วนประกอบสำคัญเลย ยอดข้าวโพด หอมใหญ่หมูสับ มะเขือเทศต้นหอม รากผักชีกระเทียม แครอทครับผม แล้วก็ ไข่สองใบครับผม ต่อมาครับเราก็มาตอกไข่ใส่ ครับผม ตอกไข่ใส่แป้งมันใส่นิดนึง แป้งมันใส่เพื่อ เพื่อให้มัน นุ่มมันจะได้ไม่ขาดครับผมอากิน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  เปิดไฟ เปิดไฟครับ ใส่น้ำมันไปนิดนึง
เอาเอ็ดนี่มา
เทไข่ลงไปครับ
ไปไป ไป ไปเดียวเลยเนาะ
ฮะ ต่อมาครับ หมูลง หอมใหญ่ลงอันนี้ลงรากผักชีกระเทียม ครับผม ผัดต่อ ผัดไปเรื่อยๆครับให้หอมใหญ่สุกครับผม โอเค ก็เอายอดข้าวโพดลง มะเขือเทศลงครับ ทีนี้เราก็มาปรุงรสกันครับซีอิ๊วขาว น้ำตาลจากหน่อย แล้วก็ เกลือนิดนึงครับผม ซอสมะเขือเทศลงไปนิดนึงครับ ผัดต่อ ต่อมาครับ ต่อมาเฮาก็เทลงมาครับผม ชั่วเสียเสียเสียเรียบร้อย โอเคครับ ต่อมาครับ ว้าย ไข่ยัดไส้ ครับผม แล้วแหละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับพบกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับ